สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกันย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ดาวพฤหัสย้ายราศีแล้วนะคะ ย้ายออกจากภพสุภะเข้าไปอยู่ในภพกัมมะ ภพที่ว่าด้วยเรื่องของการงานของคุณนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวของปัญญาความรู้ เป็นดาวของครูอาจารย์ ของการที่จะมีคนช่วยเหลือสนับสนุน ของการที่จะมีโชคลาภความสำเร็จ มีความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตนะคะ พอเขาโคจรเข้าไปอยู่ในภพกัมมะ การงานของคุณก็จะขยับเดินหน้านะคะ มีเป้าหมายอะไร วางเป้าหมายอะไรไว้ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะคะ เรื่องของการงานต่างๆที่ก่อนหน้านี้อยากจะริเริ่ม อยากจะผลักดัน อยากจะลงมือทำ หลังจากที่ดาวพฤหัสโคจรเข้ามาอยู่ในภพกัมมะ ก็จะได้เริ่มทำอย่างจริงจัง ได้โอกาสที่จะผลักดันอย่างจริงจังแล้วนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องของการงานต่างๆเนี่ยมันจะมีอะไรให้ต่อยอดมากขึ้นนะคะ มีโอกาสที่จะขยับขยายให้มันสำเร็จสมดังความตั้งใจมากขึ้น แล้วก็การงานเดิมที่ทำอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายต่อยอด ให้มันมีความก้าวหน้ามากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่สามารถที่จะหาคนมาช่วยเหลือ หาคนมาสนับสนุน หาคนที่จะมาส่งเสริมในเรื่องของการงานของคุณได้นะคะ เป็นช่วงที่เรื่องของการงานต่างๆที่อยากจะริเริ่มอยากจะลงมือทำเนี่ย จะมีคนมาช่วยรับไม้ต่อ มีคนมาช่วยส่งเสริม มีคนมาช่วยสนับสนุน มีคนมาช่วยต่อยอดเป็นอย่างดีเลยด้วยนะคะ การงานที่ส่งมอบออกไปก็มักจะได้รับผลตอบรับ ได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับมาอีกด้วย ซึ่งการที่ดาวพฤหัสเขาแยกทางจากดาวมฤตยูในภพสุภะเข้ามาอยู่ในภพกัมมะเนี่ย มันจะทำให้คุณมีโอกาสได้ชิมลางการงานใหม่ๆด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้ทำอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิม ทำอะไรที่มันไม่คุ้นเคยนะคะ มีโอกาสที่จะใช้ความรู้ในรูปแบบใหม่ๆ ใช้องค์ความรู้ใหม่ก็ได้ ใช้การประยุกต์ความรู้เดิมที่มีอยู่ แต่อาจจะยังใช้ได้ไม่เต็มที่ ไม่มีประสิทธิภาพมากพอ สามารถที่จะเอามาปรับปรุงใหม่ เอามาต่อยอดใหม่ มีการใช้ความรู้ไปในทิศทางใหม่ก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสเนี่ยเขาได้ตำแหน่งประ หมายถึงเรื่องของการใช้องค์ความรู้ต่างๆ ความเชี่ยวชาญต่างๆ หรือประสบการณ์ที่คุณเคยมีมา ในทิศทางที่มันมีความเฉพาะเจาะจงเพิ่มมากขึ้น มีเรื่องของการงาน มีเรื่องของไอเดียอะไรที่จะต้องลงทุนลงแรงให้กับตัวเอง เพื่อจะผลักดันการงานให้มันก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าการที่ดาวพฤหัสเขาได้ตำแหน่งประ ซึ่งแปลว่าอุปสรรค แปลว่าบั่นทอน หมายความว่าในเชิงของการงาน ในเชิงของไอเดีย ถ้ามันเป็นเรื่องอะไรที่มีความใหม่ เป็นเรื่องอะไรที่ลูกค้าคู่ค้า หรือผู้ใหญ่เจ้านายไม่คุ้นเคยเนี่ย จะต้องมีการทำความเข้าใจกันก่อนนะคะ มีเรื่องของการสื่อสารความเข้าใจ มีเรื่องของการที่จะพูดคุยเจรจาประนีประนอมกันมากขึ้นนะคะ แต่ในเรื่องของการงานต่างๆเนี่ยมันจะสำเร็จได้ด้วยดีนะคะ เพราะยังไงซะดาวพฤหัสเขาก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณ มันเป็นการที่เน้นเรื่องของการสื่อสารหน่อยนะคะ ถ้าการสื่อสารดีเรื่องของการงานเนี่ยมันก็จะราบรื่นคล่องตัวมากขึ้น นอกจากนี้การที่ดาวพฤหัสเข้าโคจรเข้ามาอยู่ในภพกัมมะเนี่ยมันจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายหน้าที่การงาน เป็นงานสำคัญหรือเป็นงานที่ผู้ใหญ่เขาให้ความไว้วางใจ ให้คุณมาทำให้คุณมารับผิดชอบเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ผู้ใหญ่ backup ดี แต่ว่ามันจะเป็นการ backup ประเภทที่ให้คุณทำเรื่องใหม่ โดยที่ตัวคุณเองจะต้องเป็นฝ่ายบุกเบิกเรื่องงานต่างๆด้วยนะคะ โดยที่อาจจะต้องใช้ประสบการณ์ของคนอื่นเข้ามาช่วยในเรื่องของการงานนะคะ เพราะว่าคนรอบตัวคนที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นไกด์ให้คุณได้ ไม่สามารถที่จะให้คำปรึกษาอะไรได้ เนื่องจากเขาก็ใหม่กับเรื่องพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ดาวพฤหัสยังเป็นดาวของการศึกษาหาความรู้ด้วยนะคะ การที่ดาวพฤหัสโคจรเข้ามาอยู่ในภพกัมมะเนี่ย ก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ เพียงแต่ในการที่ดาวพฤหัสเขาได้ตำแหน่งปราเรื่องของความรู้ต่างๆ อาจจะเป็นเรื่องของคอร์สสั้น เป็นเรื่องของการเพิ่มทักษะความรู้ความสามารถใหม่ๆเข้ามาให้กับตัวเองนะคะ เป็นเรื่องของการศึกษาหาความรู้ เพิ่มเติมความสามารถให้กับตัวเอง ประเภทที่เรียนจบปุ๊บ สามารถที่จะเอามาใช้ได้ทันที สามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้กับการงาน หรือสามารถที่จะเอามาต่อยอดการงาน เอามาสร้างเงินสร้างกำไรให้กับตัวเองได้ทันทีหลังจากที่เรียนจบ ถ้าเป็นความรู้หรือเป็นการเรียนประเภทนั้น ก็จะมีเกณฑ์ดีนะคะ แต่ถ้าเป็นการเรียนหรือการศึกษาระดับที่สูงขึ้น ช่วงนี้ก็อาจจะมีความติดขัดบ้าง เป็นช่วงที่คุณอาจจะเรียนไปทำงานไปก็ได้นะคะ หรือเป็นเรื่องของการเรียนการศึกษาที่อาจจะมีเรื่องของภาระหน้าที่ที่บ้านพ่วงเข้ามาด้วย ทำให้เรื่องของการเรียนในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยอาจจะต้องใช้ความพยายาม ใช้ความอดทนเพิ่มมากขึ้นบ้างนะคะ และถ้าในเรื่องของการงาน ถ้าคุณมีหุ้นส่วน มีลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาที่ทำงานด้วยกันมานานๆ ช่วงที่ดาวพฤหัสเขาย้ายราศีเข้ามาอยู่ในภพกัมมะเนี่ยอาจจะต้องมีการ ปรับเงื่อนไข ปรับข้อตกลงกันใหม่ อาจจะต้องมีการทำความเข้าใจกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะสามารถดำเนินงานต่อกันได้อย่างราบรื่นอย่างคล่องตัวมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะสบประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายมากขึ้นนะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการงานนะคะ ก็เน้นเรื่องของความเข้าใจ เน้นเรื่องของการสื่อสารให้มากสักหน่อยก็จะดีนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเขาได้ตำแหน่งประเนี่ยกับคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคนที่ต้องเจอกันทุกวัน มันอาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันได้ง่าย ก็พูดคุยทำความเข้าใจกันให้มากสักหน่อย หมั่นสื่อสารกันให้เยอะๆ เรื่องของการงานต่างๆ มันก็จะได้ดังใจนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความคิดความอ่านก็ด้วยเหมือนกันนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นดาวของความคิด การที่เขาโคจรมาอยู่ในภพกรรมะ มันอาจจะทำให้คุณใช้ความคิดมากขึ้น แต่ก็ต้องระวังอย่าใช้ความคิดให้มันวุ่นวายจนเกินไป คิดมากคิดมายจนเกินไป มันอาจจะทำให้คุณคิดเรื่องง่าย จนกลายเป็นเรื่องยากได้นะคะ ระวังตรงจุดนี้ไว้บ้าง เรื่องอะไรที่มันง่ายก็คิดให้มันง่าย เรื่องอะไรที่มันยากก็มองหาจุดง่ายของมัน จะได้สามารถแก้ไขได้อย่างง่ายดายเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่าไปคิดมากจนเกินความจำเป็น เดี๋ยวจะทำให้ตัวเองเครียด เดี๋ยวจะทำให้งานง่ายมันกลายเป็นงานยาก งานมันจะงอกเอาได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานต่างๆ ถ้าคิดแล้ววางแผนแล้วครบถ้วนกระบวนความดีแล้ว ก็ไม่ต้องรีรอนะคะ เริ่มต้นได้เลย เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นดาวที่จะคิดช้าคิดนานอยู่เหมือนกัน ถ้าคุณมัวแต่คิด ก็อาจจะเริ่มต้นช้ากว่าความจำเป็นได้นะคะ อาจจะทำให้ความสำเร็จหรือเป้าหมายของคุณเนี่ยมันมาถึงช้ากว่าที่คุณคิดเอาไว้ก็ได้นะคะ นอกจากนี้ดาวพฤหัสที่โคจรมาอยู่ในภพกรรมะเนี่ยมันก็จะหมายถึงเรื่องของกรรมเก่าด้วยนะคะ ดังนั้นในช่วงนี้ถ้าคุณทำอะไรดีมาแต่ต้น ทุกอย่างดีมาหมดแล้ว เรื่องของการงานต่างๆ ช่วงที่ดาวพฤหัสเขามาอยู่ในภพกรรมะเนี่ยกรรมดีมันก็จะมาส่งผลให้มีโชคลาภให้มีความสำเร็จที่ดีขึ้นง่ายขึ้น รวดเร็วว่องไวมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าท่านใดก่อนหน้านี้มีความติดขัด ยังทำอะไรได้ไม่คล่องตัวเท่าที่ควร ช่วงนี้ก็หมั่นทำบุญไหว้พระ สร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองบ้างนะคะ เรื่องของการงานต่างๆ มันจะได้ราบรื่นคล่องตัวได้ดังใจมากขึ้นนะคะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ